สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังสั้นสยองขวัญเรื่อง The Armoire แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER นะครับ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ได้มีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง มาจอดอยู่แถวข้างถนน ชายซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะคันนั้น ได้ไปเปิดท้ายรถและนำเอาของต่างๆมาทิ้ง ตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆ อย่างขวดกระป๋อง ตะกร้าใส่ของ ไปจนถึงถังขยะและชั้นวางของ เขาได้โยนทุกอย่างทิ้งไปอย่างไม่สนใจใยดี แต่เมื่อมาถึงของชิ้นสุดท้าย มันคือตู้ไม้ตู้หนึ่ง ชายคนนี้ก็จับมันและมองดูมันอยู่สักพัก ซึ่งร่างกายของเขาก็มีบาดแผลเล็กๆอยู่ตามตัว เขาได้ลากตู้ไม้อันนี้ลงจากท้ายรถ นำมันไปวางทิ้งไว้ และขับรถจากไป ตัดภาพมาที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าเอมมา เอมมาได้มาทำสัญญาเช่าห้องพักในเมืองลอสแอนเจลิส เพื่อที่จะมาทำตามความฝันเป็นนักแสดงในฮอลลีวูดอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเอมมาขึ้นมาดูห้องพักของเธอ เธอก็ได้เห็นว่าห้องพักของเธอไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายนัก เอมมาจึงได้โทรไปหาแม่ของเธอ และบอกว่าตัวเธอได้มาทำเรื่องเช่าห้องพักในลอสแองเจลิสแล้ว แต่ในห้องไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย เธอจึงอยากจะขอยืมเงินแม่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าห้อง ซึ่งแม่ของเอมมาก็ได้ให้เงินกับเอมมาไว้ แล้วเอมมาก็ไป search หาร้านขายเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก ในวันต่อมา เอมมาก็ได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แค่สำหรับใช้ชีวิตประจำวัน แต่ในระหว่างที่เอมมากำลังเดินกลับบ้านนั้น เธอก็ผ่านไปเจอตู้ไม้ตู้หนึ่งที่มีคนมาทิ้งเอาไว้ ซึ่งตู้ตู้นั้นก็มีสภาพเก่าและมีสกอตเทปติดไว้เต็มไปหมด โดยความที่เอมม่าไม่ค่อยมีเงินมากนัก และก็ยังขาดเฟอร์นิเจอร์อีกหลายชิ้น เอมม่าจึงคิดว่าเธอจะเอาตู้นั้นกลับไปกับเธอด้วย เอมม่าขนตู้ไม้ขึ้นมาที่ห้องนอนของเธอ และเธอก็ได้ทำการลอกสกอตเทปที่แปะอยู่รอบตู้ออก และเอมม่าก็เปิดดูว่าตู้เสื้อผ้าอันนี้ยังใช้การได้อยู่ไหม แต่ยิ่งเอมม่าจ้องดูมันนานเท่าไหร่ เธอก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอถูกมันสะกดไว้ และเอมม่าก็ปิดตู้และเดินออกไปจากห้อง แต่เมื่อเอมม่าออกไปแล้ว อยู่ดีๆ กระจกบานหนึ่งในห้องก็ค่อยๆถูกเปิดออก ในตอนกลางคืน เอมม่าได้ไปนั่งเล่นโน้ตบุ๊กเช็คอีเมล ซึ่งเธอก็ได้เห็นว่ามีอีเมลส่งมาถามเธอว่าเธอสนใจไปออดิชั่นเป็นนักแสดงไหม เอมม่าก็ตอบอีเมลกลับไปว่าเธอสนใจและจะไปออดิชั่นแน่นอน เอมม่าได้เดินไปดูภาพนักแสดงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอที่เธอแปะเอาไว้บนฝาผนัง แต่แล้วเอมม่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากที่ไหนสักที่ในห้อง เอมม่าก็พยายามหาเสียงนั้นว่ามันดังมาจากที่ไหน และเอมม่าก็ได้ยินเสียงมาจากในห้องนอนของเธอ เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง และมันก็เริ่มดังชัดมากขึ้น เอมม่ากำลังจะชะโงกหน้าไปดู แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงมันวิ่ง แล้วมันก็โผล่หน้ามาหาเธอ เอมม่าก็ตกใจและรีบถอยออกมาจนมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ เอมม่าช็อกไปสักพัก และเริ่มคิดแล้วว่า ห้องห้องนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ หลังจากนั้นเอมม่าก็ได้เอาเสื้อผ้าไปเก็บเข้าในตู้ไม้ ซึ่งเธอก็ยังคงหวาดระแวง ว่าเมื่อกี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ ในวันต่อมา เอมม่าก็ได้ไปออดิชั่นตามนัด เมื่อเธอกลับมาถึงที่ห้องพัก แม่ของเธอก็โทรมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เมื่อเอมม่าเดินเข้าไปในห้องนอน เธอก็ได้เห็นว่าเสื้อผ้าของเธอถูกรื้อออกมาจากตู้หมดเลย แต่ในระหว่างที่เอมม่ากำลังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอมม่าก็รู้สึกแปลกๆที่ท้ายทอยของเธอ เมื่อเธอจับจับดู เธอก็รู้สึกเหมือนเธอเป็นแผลอะไรบางอย่าง เอมม่าก็เลยเดินไปส่องกระจก ดูว่าเธอเป็นอะไร ซึ่งเอมม่าก็คิดว่ามันอาจจะมีแมลงอะไรบางอย่างอยู่บนที่นอน และทำให้เธอเป็นแผล เอมม่าก็เลยเปิดไฟแฟลชจากมือถือส่องดูว่ามีตัวอะไรอยู่บนเตียงนอนหรือเปล่า แต่แล้วในตอนนั้นเอง เอมม่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอก็ได้ยินชัดเจนว่าที่มาของเสียงนั้นมันดังมาจากที่ตู้ไม้ เอมม่าก็พลิกเตียงนอนของเธอ เก็บเสื้อผ้าทั้งหมดใส่ไว้ในตู้เหมือนเดิม แต่ในกลางดึกคืนนั้น ระหว่างที่เอมม่ากำลังนอนอยู่ ช่องระบายอากาศของตู้ก็ถูกเปิดออก ส่งเสียงให้เอมม่าตื่นขึ้น แล้วเอมม่าก็เงยหน้าขึ้นมาดูตู้ไม้ จ้องมองมันอยู่อย่างนั้น แต่ในระหว่างนั้นเอง เอมม่าก็ได้ยินเสียงที่เธอได้ยินมาตลอด เอมม่าก็พยายามหาต้นตอของเสียง แล้วก็ได้มาเห็นว่ามีตัวอะไรไม่รู้นั่งอยู่บนตู้ และเสียงที่เธอได้ยินมาตลอด ก็คือเสียงนิ้วของมัน ที่กระทบลงบนตู้ไม้ เอมม่าก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนอน และจะออกไปจากที่นี่ แต่สิ่งที่เธอได้เห็นก็ต้องทำให้เธอประหลาดใจ เพราะตู้ไม้อันนั้นที่อยู่ในห้องนอนของเธอ มันมาอยู่ตรงหน้าประตูและปิดทางออก แล้วในตอนนั้นเอง ไอ้ตัวนั้นมันก็ค่อยๆเดินออกจากห้องนอนไปอีกห้องหนึ่ง สร้างความตกใจให้เอมม่าจนเธอกรีดร้องออกมา เอมม่าเริ่มสติแตกและพยายามจะเปิดประตูออกไปจากห้องนี้ให้ได้ แต่พยายามยังไงก็เปิดไม่ออกเพราะมีตู้ไม้ขวางอยู่ เอมม่าก็หันไปดูว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนแล้ว เธอได้ไปหยิบเอาไฟฉายมาส่องดู ตามหาตัวมัน แต่แล้วเสียงช่องช่องหนึ่งของตู้ไม้ก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง เอมม่าก็รอดูอย่างหวาดกลัว แต่แล้วเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในความมืด เดินมาข้างหลังเธอ เมื่อเอมม่าหันไป เธอก็ได้เจอมัน เช้าวันต่อมา เอมมาก็ได้เอาสกอตเทปมาพันไว้รอบตู้ไม้เหมือนกับตอนที่เธอได้มันมา ซึ่งตัวเอมมาก็มีรอยบาดแผลแปลกๆอยู่ตามใบหน้า เอมมาได้เอาตู้ไม้กลับไปวางทิ้งไว้ที่เดิม แล้วเอมมาก็กลับมาที่ห้องพักของเธอ แต่หลังจากนั้นเอมมาก็ล้มลงไปและเสียชีวิตไปในทันที ชายเจ้าของรถกระบะที่เอาตู้ไม้มาทิ้งในตอนแรกก็เสียชีวิตคาที่ในรถกระบะคันนั้นหลังจากที่เขาได้เอาตู้ไม้มาทิ้งไว้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาเจอตู้ไม้ที่ถูกทิ้งไว้ ซึ่งเขาก็ได้เรียกเพื่อนของเขาให้มาดู แล้วตู้ไม้ตู้นี้ก็ได้เจอกับเจ้าของใหม่ของมัน ผมรู้ว่าทุกๆคนอยากจะรู้ที่มาที่ไปกันนะครับ ว่าไอ้ตู้ไม้ตู้นี้มันมาจากไหน แล้วไอ้ตัวนั้นมันมาสิงในนี้ได้ยังไง แต่หนังสั้นสยองขวัญพวกนี้เขามักจะทำเพื่อนำไปเสนอกับค่ายหนังเพื่อขอทุนนำมาต่อยอดเป็นหนังฉายโรง เหมือนเรื่อง Lights Out เขาจึงไม่อยากจะอธิบายอะไรมากนัก และเก็บข้อมูลไปปล่อยในหนังใหญ่ แต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ และผมก็อยากรู้ว่าทุกๆคนเคยเจอกับสิ่งของที่ถูกทำตกไว้ เป็นอะไรกันบ้าง และได้เก็บมันกลับไปหรือไม่ แล้วเหตุผลที่เก็บมันไปนั้นเพราะอะไร ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันสดๆ แชร์ความคิดเห็นของคุณแบบเรียลไทม์ก็มาพูดคุยกันได้ในไลฟ์ของ Enjoy Spoiler ทางแอปพลิเคชัน Bigo Live ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา หกโมงเย็น หรือคลิกลิงก์ที่ description ข้างล่างได้เลยครับ ก่อนจากกันไปก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ